ชลบุรีกับเมืองทองนะครับ
ครับ
เป็นเมืองทองชนะชลบุรีได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ครับ
แม้ว่าชลบุรีจะมีปัญหาเรื่องของผู้เล่น เอ่อ เรื่องของอาการบาดเจ็บต่างๆนานาใดๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูชุดที่จัดลงมาเนี่ยก็ถือว่าก็ ก็ฟูล ก็เต็มเท่าที่
ฟูเลยเต็มเอียด
เท่าที่จะเต็มเอียดได้แล้วนะครับของทางชลบุรี ในขณะเดียวกันเมืองทองก็จากข่าวคราวที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่แล้วของโค้ชมาริโอนะครับ
ครับ
อ่ะก็โอเค มาลุยกันต่อสู้กันต่อผู้เล่นที่จัดลงมาก็ ก็
เต็ม
เต็ม โดยเฉพาะเรื่องของ
ขาดโจฮาน่าคนเดียว
อ่า เรื่องของ เอ่อ เกมรับ อ่ะ แผงมิดฟิลด์ อ่ะ พิชา วิ- วีระเทพ ก็จะต่อเนื่องตรงนี้นะครับ มี มีแกน มีแกน มีหลักตรงนี้ด้านหน้า ปรเมศอาจวิไลต่อเนื่อง อ่า มีเจริญศักดิ์ทางขวา มองยังไงบ้างพี่ธงเกมนี้
ครับ
งัดอะไรมาสู้กันทั้งสองทีม
จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะออกมาเสมอน่าจะออกมาเสมอเพราะเกมเนี่ยก็สู้ด้วยแท็กติก
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
กล้าๆกลัวๆกันอยู่เหมือนกันช่วงต้นเกมขณะที่เมืองทองได้เกมบุกเนี่ยเออชลบุรีก็ไม่ผีผามก็เล่นเกมคอมแพครับตรงกลางอดทนรอโต้เออเมืองทองก็ไม่กล้าแทงลายลึกก็ออกข้างซะส่วนใหญ่มันเป็นการโจมตีสู้ด้วยแท็กติกเรื่องของการการครอบครองบอลเอ่อเมื่อขณะที่ชลบุรีครอบครองบอลเมืองทองก็รับเกมคอมแพคคือมันดันกันไปดันกันมาแบบเนี้ยคือ
จ้า อืม ครับ อืม
เอาง่ายซื้อซื้อความปลอดภัยทั้งคู่นะครับก็
อือฮึ
มันก็เลยไม่ค่อยมีเอ่อจังหวะที่มันแบบสูบฉีดเลือดสูบฉีดมากนะแต่ว่ามันมีในเรื่องของแท็กติกที่มันสู้กันด้วยแท็กติกอีกฝั่งหนึ่งขณะเป็นเกมลุกเมืองทองเล่นหลังสามบิดหมดอะไรมั่งเอ่อชลบุรีก็เอ่อมีการปรับมีการยืดหยุ่นของแท็กติกมันสู้กันด้วยแท็กติกแต่มันสู้กันที่ตรงกลางกับด้านข้าง
ครับ อือฮึ
หน้ากรอบเขตโทษมันไม่ค่อยมี
อืม
จนจนมาครึ่งหลังนี่แหละจนที่ความผิดพลาดมันมาเกิดที่เกมรับของทางชลบุรีเสียหายมากขณะที่ชลบุรีไอ้เมืองทองมีสิบคนเอ่อตอนนั้นเมืองทองเปลี่ยนเอกนิษฐ์ลงมาแล้วเอ่อสิบคนเอ่อแดนกลางของทางชลบุรีลูกนั้นพลาดอย่างแรงแดนกลางกับริมเส้นอย่างโจฮาน่าเอ้ยอย่างอย่างเอ่อเอ่อไม่ใช่โจฮาน่าอย่างเจ้าอามาดูตาล่าทางด้านเนี้ยด้านทรงชัยทรงฉ่ำด้านทางเนี้ยเอ่อทางด้านทางด้านซ้ายอ่ะด้านซ้ายอามาดูตาล่าปล่อยให้อ่า
อืม อือฮึ อืม อืม ฉัตรฉัตรมงคล ของชลบุรี
ปล่อยให้ใช่ครับปล่อยให้เมืองทองขึ้นไปง่ายอ่ะเอกนิษฐ์ชิ่งกับเอ่อพิชาอุทาชิ่งกับสุพรปิตานกาโพเล่นสามเหลี่ยมธรรมดาเซ็ตแล้วก็เอกนิษฐ์ได้บอลก็เลี้ยงก็แทงให้ปรเมศออกไปเอาบอลเฮ้ย
อืม อืม
เกมรับของทางชลบุรีพังเลยไม่มีอะไรลูกนั้นแล้วก็รอดูรอดูปรเมศจะเล่นยังไงเออสุพรเติมขึ้นไปปรเมศส่งให้สุพรสุพรมีเวลาคิดกดเครื่องคิดเลขแล้วว่ากูจะยิงตรงไหนดีว่า
อืม ปั่น เออ <chuckles> อะฮะ
เอาเข็มทิศมาดูแล้วก็ปั่นธรรมดาเข้าไปเกมรับล้มเหลวเกมรับด้านข้างล้มเหลว
เออ
ก็ต้องยอมรับลูกนี้มันคือจุดเปลี่ยนของเกมทำให้เกมมันมันมีรสชาติขึ้นมาหน่อยแต่จริงๆแล้วพี่มีความรู้สึกว่าเกมนี้มันน่าจะออกเสมอถ้าไม่เสียลูกนี้ถึงแม้ว่าเมืองทองเหลือสิบคนชลบุรีก็บุกไม่ได้อืม
ครับ อือฮึ ครั นี่ก็เป็น เป็นลูกเก่งลูกหนึ่งของสุพรเหมือนกันนะพี่ธง คือ คือเขา เขาอาจจะ เขาอาจจะไม่ได้ยิงแบบบ่อย ๆ หรอก แต่ว่ายิงเมื่อไหร่มันจะเข้าตา คือหมายถึงว่า สุพรเนี่ยเป็นคนเล่นเท้าซ้ายกับเท้าขวา ก็ ก็ไป ไปได้นะ ไปได้ทั้ง สอง เท้าอะนะครับ แล้วก็มีทั้งลูกยิงเท้าซ้าย
ตัวปั่นเลยอืม
อา มีลูกยิงเท้าขวา มุมอารมณ์ประมาณเนี้ย ไม่ว่าจะมุมซ้าย ไม่ว่าจะมุมขวา มุมหากินสุพรนะ ปีก่อน ๆ นะนี่ที่ถูกโยกไปยืนแบ็กซ้าย
ใช่ ใช่
อ่า เข้าขวาก็ซัดได้
ปั่นขวาปั่นสวยใช่จับนี่ภาพยังจำอยู่สมองเลยอืม
เออ มาตรงนี้ เอ่อมาตรงนี้อยู่ฝั่งขวา เข้าตรงนี้ก็ปั่นได้ แต่คือ ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าตรงนั้นน่ะ สุพรมีเวลาแบบ เยอะแบบ
เยอะ
เยอะมาก สามารถเลือกทั้งจะยิงเอง สามารถสแกนหาตัวจ่ายได้อีกบานเบอะเลย
จะส่ง ใช่ ใช่
เออใช่ไหมพี่ธง
ใช่
เหมือนเป็นความผิดพลาดของ
ต้องยอมรับว่าลูกนั้นลองลองไปดูไฮไลท์นะลูกนั้นเนี่ย
คนอืม อะฮะ
สุพรได้บอลเนี่ยตำแหน่งของสุพรน่ะมันจะชนกับตำแหน่งของอามาดูโอตาร่า
อ๋อ อะฮะเอา
ปีกชนแบ็คอามาดูโอตาร่า
อา อามาดูปีกซ้ายของชลบุรี อ่า ฝั่งซ้ายชลบุรีอา
ใช่ ใช่ตอนนั้นมันชนกันอยู่ มันด้วยตำแหน่งมันชนกันอยู่
อือฮึ จ้ะ
หลบกว่าจะคือ สุพรยิงเข้าไปแล้วอามาดูเพิ่งหลุดมาจากเฟรมอ่ะ
อ๋อ
หน้าจอถ่ายทอดสดอ่ะอืมครับ
ครับ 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 ก็ สิบเอ็ดต่อสิบ ของชลบุรี ทำไมถึง เรียกว่าอะไรดี เอ่อ ทำไมถึง
แพ้
เออ <chuckles>
ถ้าไม่โดนลูกนั้นก็ไม่แพ้ไม่แพ้ลูกนั้นมันเกิดการผิดพลาดจากการป้องกันแพ้ไม่ไม่โดนลูกนั้นก็ไม่แพ้
อย่างงั้นแล้วกัน เหรอ
คือคู่นี้มันต้องออกมาเสมอเกมอ่ะมันดันกันถึงแม้ว่า
อืม
เอ่อในช่วงที่ชลบุรีมีสิบเอ็ดคนก็เปลี่ยนนะเอ่อก็เปลี่ยนยูบองชูมาแล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้คือเกมเนี่ย
อืม
เอ่อไอเดียในการเล่นพื้นที่แดนที่สามของทั้งสองทีมเนี่ยมันเจาะแนวรับของคู่ต่อสู้ไม่ได้เลย พอๆกันเลยเกมต้องออกมาเสมอแต่มันเกิดการผิดพลาดในการป้องกันแล้วก็ความยอดเยี่ยมของ เอ่อเอกนิษฐ์สุพรนะรวมถึงพิชาอุทาด้วยดอกนั้นน่ะแล้วก็ปรเมศก็วิ่งแฟกออกไปรับบอลแล้วก็ส่งมาให้ คือเอาง่ายเลย เอ่อนอกจากความยอดเยี่ยมของชนเมืองทองแล้วแต่การป้องกันช็อตนั้นของชลบุรี ล้มเหลวแบบ การป้องกันแบบนี้คือระดับไทยลีกป้องกันแบบนี้เลยเหรอนี่คือต้องยอมรับลูกนี้ลูกเดียวเนี่ยพลาดเลยอืม
อืม พลาดเลย อืม เนี่ยพอพี่ธงพูดขนาดนี้ผมไปย้อนเนี่ยผมกดดูอยู่ คืออามาดูกับฉัตรมงคลเนี่ยขึ้นไปข้างบนพร้อม
เป็นไง เห็นนะ
ๆ กันน่ะ
เออ
แล้วเลยกลายเป็นว่า แบบพื้นที่ตรงนั้นมัน มันโบ๋เป็นหลุมอากาศ แล้วคน คนมาปิด โกซุกิจะ วิ่งลงมาปิดก็ปิดไม่ทันแล้ว
ไม่ได้มันโบเลยนะเออมันจะพอพอ
เออ โบ๋เลย พอพี่ธงพูดอะ
สุพรยิงอ่ะเห็นอามาดูอามาดูโผล่มา
เห็นเห็นเลย เห็น เห็นเลย เห็นเลย พอพี่ธงพูดผม ผมรู้สึกเลยมันเนี่ย เนี่ยมา มากดตามดูเลยเนี่ย ผม ผมกดตามดู
อืม
เออ อ๋อ เคลียร์เลย เคลียร์เลย คือโบ๋เลยอะ ตรงนั้นหลุ โบ๋เลยอะอืม
โบเลยโบเลย
ครับ อืม นะฮะ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็น เอ่อ สาม แต้มของ ของเมืองทองนะครับ ที่
ครับ
แม้ว่าจะเหลือ สิบ คน แต่ก็เอาชนะชลบุรีได้สำเร็จ ถามต่อ
ครับ
เป็นจุดเปลี่ยนอะไรบ้างไหม หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ เรื่องคาราคาซังเยอะของ เอ่อ โค้ชมาริโอใน สองสาม วันสุดท้าย อ่ะ โอเค ก็คุยกับบอร์ดอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ก็ อ่ะ ไปกันต่อเดินหน้ากันต่อ มีพี่ลอสมาช่วยงาน จำ พี่ธงพูด พี่ธงพูดตรงเนี้ย ผมยังจำได้ สัปดาห์ที่แล้วพี่ธงบอกว่า มันจะเป็นเกมหนักนะฟุก
อืม
โค้ชมาริโออ่ะ จะเจอแต่ของหนักๆนะ จะผ่านได้หรือเปล่า
อืม
นี่ผ่านชลบุรีไปแล้วหนึ่งนะพี่ธง
อืม ครับสิ่ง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 หนึ่งมันชัดเจนว่าตามหลายคนสงสัยว่า
เป็นยังไง เออ
การเข้ามาของไมโลโจซิกเนี่ยจะเข้ามาเป็น
อืม
head หรือเข้ามาเป็นผู้ช่วย
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้ข่าวมาเนี่ยก็คือเอาเข้ามาเป็น head แหละแล้วมาริโอก็จะออกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันกระแสมันมันตีกลับก็เลยต้องเป็นผู้ช่วยก่อนแล้วก็มาริโอต้องกลับมาเป็น
ครับ อืม ครับ
head coach
ครับ
หลายหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะตกลงว่ามาริโอจะเป็นผู้ช่วยเอ่อหรือมิโลโจซิกก็ต้องดูใครยืนข้างสนามแล้วก็แท็กติก
อืม
ที่แสดงในสนามมันเป็นแบบไหนเราจะมองออกสรุปแล้วครับมองออกชัดเจนว่ามันเป็นเกมของมาริโอหน้าที่ยังเป็นของมาริโออยู่เพราะเกมมันเป็นของมาริโอทั้งหมดแท็กติกเหมือนเด๊ะมิโลโจซิกก็เข้ามาช่วยก็ดูแล้วอากับกิริยาก็ช่วยกันก็การชนะคราวนี้จริงๆสิบคนไม่แพ้เนี่ยมันก็
อืม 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 ก็โอเคแล้ว
ก็ชุ่มฉ่ำหัวใจแล้วอาชุ่มฉ่ำหัวใจแล้วแต่มันไม่ไม่ได้พีคขนาดนี้แต่การสิบคนแล้วมาช้าแบบนี้และการวิ่งหาแฟนบอลแบบนี้มันมันเหมือนเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นมีชีวิตชีวาใหม่แล้วไม่รู้มันจะลงไปอีกหรือเปล่าอันเนี้ยก็ลองรอดูก็อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่ดีครั้งที่สามมะเออครั้งที่สองครั้งที่สาม
อา อืม อาครั้งที่สอง ที่ สอง ที่สาม
ของ
แล้ว อืม
แล้วว่าครั้งนี้คงจะไม่มีแล้วล่ะครั้งนี้คงอยู่กันยาวจนจบฤดูกาลแหละไม่บอร์ดก็คงจะไม่เลือกที่จะเปลี่ยนใครละมาริโอก็ไม่คิดน่าจะลาออกทางโซเชียลอีกแล้วล่ะก็น่าจะช่วยช่วยประคองกันไปลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่เชื่อว่าถึงจะแพ้ก็ไม่ละก็ลากกันจนจบแล้ว
อืม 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 ก็ลากกันจนจบ ก็คงไม่มีอะไรแบบนี้อีกแล้ว
ครับ
แต่แต่โดย อ่ะ งั้นผมถามพี่ธงว่า แต่โดยอันดับของเมืองทองก็ ก็ยังหัวเลี้ยวหัวต่อนะ พูดถึงว่าเนาะ ก็
ครับ
คืออยู่กลางตาราง ถ้าขึ้นมาข้างบนได้อีกหน่อย ก็ ก็จะดีกว่าไหม อะไรแบบเนี้ยหรือยังไงพี่
อืม อืม คือคงขึ้นได้ไม่เยอะ
อะฮะ
คงขึ้นได้ไม่เยอะคงขึ้นได้ไม่เยอะมากผมบอกเลยนะพี่บอกเลยนะและคงไม่ลงด้วยคุณภาพของเกมอ่ะมันก็เหนือกว่ากลุ่มที่อยู่โซนท้ายตารางชัดเจนมากเลยนะก็คือคือทีมโซนท้ายตารางมาตรฐานไม่ดีเอ่อไม่ว่าจะเป็นลำปางหนองบัวกลุ่มพวกนี้
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
มาตรฐานไม่ดีมาตรฐานคือเมื่อมาเปรียบกับวิธีการเล่นแล้วก็ คุณภาพของเกมอ่ะ
อือฮึ
เมืองทองยังเหนือกว่าเยอะมันมันแล้วแต้มห่างขนาดนี้ไอ้ลงไปไม่มีทางไม่มีถึงขนาดไปแบบ
ลง อา ลงไปเยอะก็คงไม่ลงไปเยอะหรอก อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมพี่?
ไม่ลงไปเยอะและก็คงจะไม่ขึ้นไปเยอะมากกว่านี้มากไม่ขึ้นไปเยอะกว่านี้มากเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ถ้าใครเล่นกับเมืองทองมีวิธีการเล่นที่ที่อดทนและใจเย็นหน่อยเมืองทองก็ก็ยังถือว่ามีมีมีตื้อเหมือนกันโดยเฉพาะเกมรุกก็มีตื้อเหมือนกันแต่ถ้าเกมไหนเปิดและแลกอ่ะกับเมืองทองอ่ะโดนเมืองทองจะชอบจังหวะ
ครับ ครับ ครับ
transition
อา
เมืองทองจะเป็นเกมที่เออ
มาเถอะมาแล แลกๆ เปิด ๆ เนี่ย เมืองทองชอบใช่ไหม อะไรอย่างงี้
เมืองทองไม่ได้บิวอัพขึ้นไปยิงประตูได้น้อยมากเมืองทองโยกไปโยกไปโยกไปโยกมา transition ปุ้งสิวิชิงตัวหน้าปังเมืองทองก็จะเป็นแบบนี้ไอเกมเกมบิวอัพมันเป็นแค่มันเป็นแค่ส่วนประกอบของเกมเกมหนึ่งเพื่อลุกลุกขึ้นไปและคุณโต้กลับคุณโต้กลับมาผมก็
อืม อืม อา อืม
transition กลับฟุตบอลจะยิงกันจังหวะ
อืม
transition เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นอืม
อืม อืม
อืมครับ
ครับ ไอ้ ไอ้ประเภทจะ บิลด์ มาจากประตูเนี่ย มันไม่ค่อยเกิดอย่างงั้นหรอก
แล้วไปยิงอ่ะอืมยากมากต้องเก่งจริงๆไม่ใช่แมนซิตี้ทำยากครับ
เออ ยาก เอ่อ มีบอกว่า ผมว่าจุดหนึ่งคือจุดเปลี่ยน ก็คือ Milos Jocic มาช่วยงานเรื่องเกมรับ แบบนั้นไหมพี่ หรือยังไง?
ก็จะบอกว่าไม่มีส่วนก็ไม่ได้ต้องมีส่วน
เออ
ก็อาจจะมีเรื่องของลูกเขี้ยว
ดีกว่าหัวเดียวกระเทียมลีบ
อ่ะดีกว่าเรื่องของทีมรีบและก็ดูอากับกิริยาแล้วก็น่าจะไปด้วยกันได้ณวันนี้นะเกมมันชนะนะแต่ถ้าเกมมันแพ้มันก็เดี๋ยวต้องรอดูอาการอีกทีว่าเป็นไงครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ นะฮะ มีบอกว่า เมืองทองลูกผีลูกคนครับ ต่อจากนี้ถ้าผลงานคงเส้นคงวาก็เอาตัวรอดได้นะครับ อือฮึ
ครับ
เออ นี่ถามว่าทำไมโค้ชทีมของโค้ชเตี้ยเกมรุกดูตื้อ ๆ ครับ
ก็ก็แนวรุกสามตัวที่ลงมาเนี่ยไม่มีเกมฟิตเลยไม่มีแมตช์ฟิตเลยฟุกสุมัญญาอามาดูตาล่าดานิโลอาเวสสามตัวนี่เพิ่งหายจากการบาดเจ็บมาในสตาร์ทสิบเอ็ดตัวแรกและเป็นสิบเอ็ดตัวแรกพร้อมกันด้วยมันก็ดึงกันได้อยู่ความ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ความความฟิตความแข็งแรงระบบหายใจมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม ครับ
ก็แต่พี่เตี้ยเขาก็พูดให้ฟังนะเขาต้องเสี่ยงเพราะเขาตัวเขาไม่ค่อยจะมีแล้วเกมใหญ่แบบนี้เขาก็เสี่ยง
ครับ อืม ก็ก็เสี่ยงใช่อืม
มันก็แต่เป็นการเสี่ยงครับเป็นการเสี่ยง